เออ มันไม่มีลมยางเลยอ่ะ <laughs> อ้าว สวัสดีครับ ร้าน B-Racing นะครับ อยู่นนทบุรี ซอยเรวดี หกสิบสาม ครับ อ่าฮะ ก็ อ่า บรรจาคันนี้ทำเครื่องที่เราครับ เป็นข้อแต่งเสื้อแต่งอะไรพวกนี้ครับ ท่อเทออะไรเรียบร้อยครับ แล้วก็เป็น คันนี้เป็นสไตล์ลูก สี่สี่ ทำเต็มนะ แต่เป็นคาบูเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับ คาบูเดิมครับ คาบูใหม่จีนเนี่ยแหละครับ มันก็ขี่ได้ครับ ถ้าเกิดมันจูนได้ เรารู้ไล่นมหนูไล่อะไรมามันก็ขี่ได้ คันนี้เนี่ยที่กลับมาเนี่ย เพราะว่าเครื่องมีปัญหาครับ อ่า เนี่ยแหละที่หลายๆคนก็อยากรู้ว่า ทำไปแล้วรับผิดชอบยังไง มีการรับประกันอะไรบ้าง หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ จริงๆการรับประกันมันก็ไม่ได้ตายตัวครับ มันอยู่ที่เป็นบางคันเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่าอะไรอย่างนี้ อ่าฮะ ก็เลย คือคันนี้เนี่ยอาการเขาคือ เอ่อ อะไรวะ บิดไม่ค่อยไปครับ แล้วก็มันมีเสียง บิดแต่มันไปอยู่นะ แต่มันก็ดูไม่แจ๋วอ่ะนึกนึก
เนี่ยระวังเนี่ย
นึกเนิร์ด อารมณ์เหมือนนึกเนิร์ดอะ นึกเนิร์ด มีอะไร อะไรอย่างเงี้ย คือ คือพูดง่ายว่าบิดไม่ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ลื่นอะนะ อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็เช็คดูเนี่ย มีเสียงมาจากฝั่งนี้ ฝั่งพัดลม ฝั่งอะไรเนี่ย มีเสียงอยู่ แก๊ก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  อะไรประมาณเนี้ย ก็เลยเดี๋ยวรื้อดูครับ อันนี้คือเรา เรา คืออันอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรารับประกันให้อยู่แล้ว เดี๋ยวเรารื้อดูก่อน คือวันนี้คือตั้งใจว่าจะผ่าเครื่องเลยครับ เพราะว่าคันนี้ใส่เป็นข้อเหวี่ยง ที เอฟ ซี ครับ ก็คือข้อเหวี่ยงเนี่ย ที เอฟ ซี เนี่ยมันหนา มันหนากว่า เขาเรียกว่าอะไร ตับ ตับมันโตกว่า ตับมันโตกว่ามิลนึงอ่ะ อ่า ตับมันโตกว่ามิลนึงเนี่ย ช่วง ช่วงในแข้งเนี่ยมันฟิตกว่า มันเต็มกว่า ผมคิดว่าข้อเหวี่ยง ที เอฟ ซี ต้องไปถูกับแข้ง อ่า มันไม่ได้ถูตลอดนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกันดูแล้วกัน แต่คือว่าไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่านะ อ๋อ ไม่ได้ ไม่ได้ยินนะ โอ้ ล้อติดพื้นเหรอ ล้อติด อันนี้สตาร์ทติดอย่างนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องตกใจนะ คือรถ รถมันเป็นคาบูเดิมด้วย มันไม่ได้ไล่ด้วย เพิ่ง เพิ่ง เครื่องเย็นๆเพิ่งเอามาติดเครื่องกัน อายกมา อ่ะ รอบมันต่ำไปนิดนึงนะ ดูดิ ยังไม่ได้ เครื่องมันเย็นครับ มันไม่ติดเครื่องเลย เนี่ยมันเบิ้ลยังหนักๆอยู่เลย อะไรประมาณนี้ เดี๋ยว service เลยดีกว่า ก็คือประมาณว่าไม่สมบูรณ์ครับ คันนี้ขี่ไปกลับกันเป็นหลายสิบโลนะครับ แต่แค่ว่า หนืดๆไม่แจ๋วพูดง่ายก็เลยเดี๋ยวแก้ไขกันไปครับก็การรับประกันสินค้าก็เหมือนเดิมครับคือเราเราเหมาค่าแรงไปแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยคือทำเครื่องเป็นหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ยเรารับผิดชอบอยู่แล้วไม่ต้องห่วงครับก็สบายใจได้ครับอยู่กับเราก็ มีอะไรให้แก้ไขให้แก้อะไรก็มาได้หมดครับอะไรที่มันเกิดอะไรที่มันเสียหายเกิดจากเราเรารับผิดชอบให้หมดครับแต่ถ้าเกิดลูกค้าไปขี่พังเองแล้วมารับผิดชอบก็อันนี้ก็คือกลายเป็นลูกค้าต้องจ่ายส่วนต่างไปนะครับประมาณนั้นครับผมก็เดี๋ยว วันนี้รื้อคันนี้ครับอือฮึ ส่วนอันนี้คือเครื่องมาจากอะไรนะโคราชโคราชโคราชเครื่องมาส่งมาทำลูกสี่แปดครับ สี่แปดข้อแต่งอะไรประมาณนี้ครับ สี่แปดข้อแต่งชุดชามสายพานเฟืองท้ายอะไรแบบนี้ก็คันนี้รู้สึกเท่าไหร่วะหมื่นมั้งหมื่น ค่าแรงห้าร้อยประมาณนี้ครับอือฮึ ก็ ลูกสี่แปดข้อแต่งชุดชามสายพานก็ครบชุดอยู่นะ อ่าฮะก็ไม่มีไม่มีชุดข้างกับไม่มีท่อแค่นั้นเองก็ประมาณหมื่นครับหมื่นสองประมาณนี้ครับอือฮึ ก็เดี๋ยววันนี้รื้อคันนี้ก็เนี่ยครับการรับประกันสินค้าก็ น่าจะเป็นที่พอใจอยู่ก็เหมือนที่บอกครับอยู่ที่เราก็ เราดูแลให้ครับอ่าประมาณนี้นะครับโอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมคันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะถอยเครื่องออกมารื้อกันครับโอเคขอบคุณนะครับสวัสดีครับ